สนะครับคุณเดอลามา เนี่ยเป็นผู้มาดำเนินการออกแบบผังเมืองตัดถนนสร้างคูเมืองสร้างกำแพงเมืองนะครับตามยุทธวิธีทางด้านความมั่นคงทางทหารสมัยก่อนมีคูเมืองแล้วก็ค่อยมีกำแพงเมืองและเข้ามาในกำแพงเมืองก็มีสระน้ำ นะครับเวลาที่ถูกศัตรูบุกก็ยังบุกมาไม่ถึงนะและก็ล้อมเมืองนานๆก็ยังมีสระน้ำน้ำกินน้ำใช้ นะครับอันนี้ก็เป็นโครงสร้างเมืองตั้งแต่สมัยที่ความมั่นคงทางด้าน การป้องกันประเทศยังอยู่นะครับแต่ว่าเมืองโคราชเนี่ยห้าร้อยห้าสิบห้าปีตั้งแต่สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าครบรอบครบรอบห้าร้อยห้าสิบห้าปีด้วยฉะนั้นก็จะมีการ ทำเป็นโครงการใหญ่เลยนะครับของเทศบาลนครนครราชสีมาร่วมกับ กรมธนารักษ์แล้วก็กรมศิลป์ แล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพราะในบริเวณคูเมืองเนี่ยมีพื้นที่ของส่วนราชการอยู่ด้วยดังนั้นพื้นที่ส่วนราชการเขาก็จะมอบพื้นที่นี้ให้กับทางธนารักษ์ธนารักษ์ก็มอบพื้นที่กับทางเทศบาลแล้วก็การออกแบบปรับปรุงภูมิทัศน์นั้นก็อยู่ภายใต้การดูแลของกรมศิลป์ แล้วก็ทางกรมควบคุมทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมกับกรมโยธาธิการก็จะมาดูเรื่องคุณภาพน้ำต่อไปน้ำในคูเมืองเนี่ยจะสะอาดหมด แล้วก็พื้นที่บริเวณรอบคูเมืองเนี่ยก็จะทำเป็นสวนสาธารณะเป็นป่าแห่งการเรียนรู้ป่าในเมืองมีลู่วิ่งมีลู่เดินมีลานดนตรีมีลานกิจกรรมปลูกต้นไม้ให้แน่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นการสร้างภูมิทัศน์ใหม่ให้กับเมืองเพื่อความสวยงามแต่ที่ทั้งนั้นจะอยู่บนพื้นฐานของการส่งเสริมการอนุรักษ์เมืองเก่าเพราะเมืองโคราชเนี่ยอยู่ในสามสิบเอ็ดเมือง ที่ครม.มีมติให้มีการอนุรักษ์ให้เป็นเมืองเก่าดังนั้นวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่มีความสำคัญนะครับในการที่จะ รักษาประวัติศาสตร์รักษาความเป็นเมืองเก่าเอาไว้ แล้วก็นอกจากจะสร้างความภาคภูมิใจความหวงแหนความรู้สึกเป็นเจ้าของให้กับคนโคราชนะครับให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะได้ก็คือประโยชน์ทางเศรษฐกิจเพราะว่าผมเชื่อว่า ตอนนี้ก็มีการเลือกตั้งแล้วเนี่ย หลังการเลือกตั้งแล้วเนี่ยก็คงจะมีรัฐบาลใหม่ แล้วผมเชื่อว่ากลไกในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนึ่งเนี่ย คิดว่าเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยสำคัญ นะครับจะทำได้เร็วที่สุด แล้วก็อยู่บนพื้นฐานที่ประเทศชาติได้เปรียบ นะครับยังไงเมืองไทยก็เป็นเมืองท่องเที่ยวตอนนี้เราอาจจะมีปัญหาเรื่องส่งออก มีปัญหาเรื่องพลังงานแต่เรื่องท่องเที่ยวเนี่ยไม่มีปัญหา และเป็นสิ่งเดียวที่ที่เริ่มกลับมาแล้วเพราะนั้นว่าตอนนี้ถ้าเกิดทุกจังหวัดเนี่ยได้ได้เตรียมโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการท่องเที่ยว อันนี้ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมในการที่จะกลับมาในเรื่องเศรษฐกิจผมเชื่อว่า เมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยก็จะต้อง เร่งรัดในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องจะต้องเป็นเป็นปัจจัยหลัก นะครับเป็นนโยบายหลักที่จะต้องรื้อฟื้นกันทำกันให้ดีนะครับเพราะว่าเรามีความได้เปรียบอยู่แล้วและโดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเรากำลังจะมีรถไฟความเร็วสูงกำลังจะมีมอเตอร์เวย์สองสิ่งเนี่ยก็ต้องเร่งรัดให้เสร็จโดยเร็วเพราะจะพานักท่องเที่ยวจำนวนมหาศาลและถ้าเกิดภายในเมืองนะครับมีการอนุรักษ์ เก็บของเก่าเอาไว้สร้างประวัติศาสตร์เอาไว้นะครับเพราะนักท่องเที่ยวสมัยนี้เขาต้องการสองอย่าง เขาต้องการความทันสมัย ความทันสมัยคืออะไรก็คือความทันสมัยของเมืองมีสิ่งอำนวยความสะดวก มีความปลอดภัยมีเรื่องไฟฟ้าแสงสว่างที่มาจากพลังแสงอาทิตย์มีเรื่องรถไฟฟ้าอันนี้คือทันความทันสมัยของเมืองแต่ขณะเดียวกันเขาก็ต้องการความเก่าของเมืองนะครับความเก่าที่มีการดูแลมีการรักษามีวิศวกรรมศาสตร์เก่าๆเก็บเอาไว้สถาปัตยกรรมเก่าเก็บเอาไว้คูเมืองกำแพงเมืองเนี่ยจะเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวเขาชอบมากเลยฉะนั้นผมคิดว่าการเปิดโครงการพัฒนาภูมิทัศน์ใหม่เนี่ย จะเป็นประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจเป็นประโยชน์ทางด้านการท่องเที่ยวแล้วก็จะเป็นประโยชน์ในการเรื่องของการสร้างความรักความผูกพันความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของของเมืองโคราชนะครับ
ท่านคะท่านมองยังไง